ของคลองเนี่ยมันก็คือ
ไรบ้างท่านนายกมองการทำงานรูปแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างโรงงานอยู่ได้
ตลอดทั้งสายและมีแปลงเขาเนี่ย 100% ต้อง
งานสภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาเป็นตัวแทนขอบพระคุณท่านแม่ทัพภาคที่ 4นะครับพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับท่านแม่ทัพรู้ดีนะครับว่ากิจกรรม เรื่องของคลองอู่ตะเภาเรื่องของคลองภูมีเนี่ยทางคณะกรรมการแก้ไขสิ่งแวดล้อมจังหวัดสงขลาเนี่ยขยับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมคืน สิ่งแวดล้อมเนี่ยทางภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็มีทำอยู่เรื่อยๆทั้งกิจกรรมที่เป็น
แล้วพอมาถึงก็อ๋อเขามาแบบช่วยกัน ปกป้อง
ครับ
คือไอ
คลองอู่ตะเภา
ค่ะใช่
นะครับที่คลองบางสาราบริเวณนั้นนะครับ ทีนี้ย้อนกลับนิดเดียวขอใช้เวลาอีก2 นาทีว่า สิ่งที่ชุมชนอนุรักษ์ คือ
วันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราเริ่มต้นที่จะมีปฏิญญาต่อกัน ว่าเราจะดูแล นะครับ สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะคลองอู่ตะเภาภูมี ดูแลบ้านเกิดเมืองนอนของเราให้ คงอยู่คู่กับลูกหลานของเราต่อไปนะครับเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะถูกกระทบมากจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็คลองที่เกิดขึ้นที่พวกเราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งที่ทำให้ช่วงหลังใน อำเภอหาดใหญ่ช่วงเวลาเกิด อุทกภัยขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะระบายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ แม่น้ำลำคลองต่างๆในของคลองอู่ตะเภาคลองภูมิคราวที่แล้วผม ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจตรวจดูกับนายกชายและคณะกรรมการ ก็ดูแล้วนะครับผมคิดว่าเกิดจากความการอนุรักษ์เครือข่าย ของน้องๆเหล่าลูกหลานเยาวชนทั้งหลายที่กระจายมาถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณ พิธีกร ขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้าขอสวัสดี
พวกเราขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
นับจากวันนี้
เรา
จะปกป้อง
เราจะปกป้อง
รักษา และร่วมอนุรักษ์
และร่วมอนุรักษ์
คลองอู่ตะเภา
คลองอู่ตะเภา
เพื่อลูกหลานสืบไป
เพื่อลูกหลานสืบไป
ครับขอบคุณมากครับ
มาช่วยนะครับ เซ็นเลยลูกนะครับเซ็นเลยครับลูกนะครับนี่ภาคประชาชนนะครับ ต้องขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่ 4นะครับ วันที่ 13เนี่ยมื้อเที่ยงนะครับมื้อเที่ยงกราบเรียนเชิญท่านแม่ทัพนะครับเดี๋ยวเราจะหากุ้ง ทั้งคลอง ครับ
นับไป
นับถอยหลังนับถอยหลังไปเลยครับ ได้เลยครับเอาหนึ่ง สอง สามนะครับปล่อยแล้วครับลงแล้วเยอะเลยครับ นะครับ นะครับสวยเลยครับ ทยอยปล่อยได้เรื่อยๆเลยครับ นี่มาเลยครับท่านนะครับ ดูกล้องหน่อย โอ้เด็กๆนะครับ